DennisWise คือตำนานที่แท้จริงของสโมสรฟุตบอลเชลซี ในช่วงทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ และต้นปี สองพัน เขาอาจไม่ใช่ผู้เล่นที่ตัวใหญ่ที่สุด แต่เป็นผู้เล่นที่มีจิตวิญญาณและความมุ่งมั่นเกินตัว จนกลายเป็นสัญลักษณ์ของความดุดัน และ passion ของทีมสิงห์บลูส์ในยุคนั้น กัปตันผู้สร้างความสำเร็จ ตำแหน่งและความสูง เล่นในตำแหน่งกองกลางตัวกลาง Central Midfielder แม้จะมีความสูงเพียง หนึ่งจุดหกแปด เมตร หรือ ห้า ฟุต หก นิ้ว แต่สไตล์การเล่นที่ดุดัน ไม่ยอมใคร และวิ่งไม่หมด ทำให้เขาได้รับความเคารพอย่างสูง จากเพื่อนร่วมทีมและแฟนบอล ช่วงเวลาที่เชลซี ไวส์ย้ายจากวิมเบิลดันมาอยู่กับเชลซีในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ และใช้เวลาส่วนใหญ่ในอาชีพค้าแข้งที่สแตมฟอร์ดบริดจ์จนถึงปี สองพันหนึ่ง กัปตันผู้ยิ่งใหญ่ เขาได้รับการยกย่องว่าเป็นหนึ่งในกัปตันทีมที่ประสบความสำเร็จมากที่สุด ก่อนยุคของโรมันอับราโมวิช โดยเป็นผู้นำทีมที่เต็มไปด้วยนักเตะต่างชาติฝีเท้าดี เช่น จานฟันโกโซลา รุดกุลิต และจาลูกาเวียลี ความสำเร็จกับเชลซี เอฟ เอ คัพ สองสมัย ลีกคัพ หนึ่งสมัย ยูฟ่าคัพวินเนอร์สคัพ หนึ่งสมัย ยูฟ่าซูเปอร์คัพ หนึ่งสมัย บุคลิกและสไตล์ที่โดดเด่น ความดุดันที่ไม่เป็นสองรองใคร DennisWise มีชื่อเสียงในเรื่องของความเดือดในสนาม เขาพร้อมที่จะเข้าปะทะกับคู่แข่งทุกคน ไม่ว่าจะเป็นผู้เล่นคนไหน หรือแม้กระทั่งผู้จัดการทีม ทำให้เขาได้รับใบเหลืองและใบแดงบ่อยครั้ง โดยในฤดูกาล หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เขาเคยพลาดการลงสนามถึง สิบห้า นัด เนื่องจากโทษแบน ผู้สร้างแรงบันดาลใจ วีรกรรมความไม่ยอมแพ้ของเขาทำให้เขากลายเป็นที่รักของแฟนเชลซีอย่างมาก มากมายหลายคนยกย่องว่าเขาคือคนที่ถ่ายทอดจิตวิญญาณ แห่งการต่อสู้ให้กับนักเตะรุ่นหลังๆของสโมสร โดยเฉพาะจอห์นเทอร์รี่ ที่เติบโตมาภายใต้การดูแลของกัปตันไวส์ ประตูแห่งความทรงจำ หนึ่งในประตูที่แฟนบอลจำได้ดีคือลูกยิงวอลเล่ใส่เอซีมิลาน ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ซึ่งเป็นประตูที่สวยงามและมีความสำคัญอย่างยิ่งในประวัติศาสตร์สโมสร หลังแขวนสตัด สู่บทบาทผู้จัดการทีม หลังออกจากเชลซี ไวส์ยังคงโลดแล่นในวงการฟุตบอลต่อไปในฐานะผู้เล่นผู้จัดการทีม โดยเฉพาะการคุมทีมมินวอล ซึ่งเขาสามารถพาทีมที่ไม่ได้มีชื่อเสียงมากนัก เข้าถึงรอบชิงชนะเลิศ เอฟ เอ คัพในปี สองพันสี่ ได้อย่างน่าประทับใจ ก่อนจะพ่ายให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด และทำให้มินวอลได้สิทธิ์ไปเล่นฟุตบอลยูฟ่าคัพในฤดูกาลถัดไป DennisWise คือตำนานที่หล่อหลอมความสำเร็จ และบุคลิกของเชลซีในยุคเปลี่ยนผ่านอย่างแท้จริง เป็นสัญลักษณ์ของนักสู้ผู้ที่ไม่เคยยอมแพ้ในสนาม คุณสนใจให้เล่าเรื่องราวของแจนฟรังโกโซลาคู่หูผู้สร้างสรรค์เกมที่อยู่เคียงข้างDennisWiseในยุคเดียวกันที่เชลซีหรือไม่คะ